เออ ประเทศน้าจะเปิดใหม่แล้วนี่ ถ้าใครแบบอยากมีเมืองไปไปลงเล่นก็ไปเมืองน้าอีกเมืองหนึ่งกันด้วยด้วยก็ได้นะ เอาง่ายๆถ้ามึงไปกับอิสวนนะรับรองระบบดีสภาเป็นกลางด้วย แต่ไม่ใช่ไปอีกประเทศหนึ่งนะ ที่ไปหาอะไรกระทืบสภาแล้วก็คนเหลืออยู่สองสามร้อย <laughs> หยอกหยอกมึงไม่เชื่อมึงก็ลองเข้าไปดูได้เลยตอนเนี้ย นั่นประเทศตามึงนะ โอ้โห มันไม่ใช่ตาผม มันจะไปตาผมได้ยังไงอ่ะ
แล้วตรงปากขนอะไรครับตะ
พันเดียวออกประเทศเลย มาหาตาหน่อยมา มาเร็ว มาตีแก๊งนี้ให้หน่อยตีปุ๊บของหายไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวตาเอาของให้ใหม่ ผมไม่เกี่ยวนะ ผมบอกก่อนนะ ไปคุยกับน้าเอาเองเลยนะ
กูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
อืม ประมาณนั้น
ใครใส่เสื้อพี่มาลีออกนอกบ้านน่าจะโดนเหมือนรูปในเสื้ออะ
โอ้โห ก็ถ้าโดนเหมือนรูปในเสื้ออาผมบอกแล้วนะครับ ว่าคนไหนนะครับ มีอุบัติเหตุรถชนตายโหงตายห่า แล้วใส่เสื้อผมตายคารถ ผมบริจาคเงินให้นะครับ ทั้งหมด สองหมื่น บาท ช่วยค่างานศพ ส่วนที่ใครมีเรื่องนะครับ และใส่ชุดผมแบบมีเลือดมีอะไรแบบ แบบต้องเป็นคลิปแบบโดนฟันแบบเลือดเลือดแบบซิบด้วยนะ มีรอยโดนฟันหรือว่าโดนยิงอะไรอย่างเงี้ย เสื้อเป็นรูอย่างเงี้ยอ่าเป็นคนช่วยรักษาบาดแผลหนึ่งหมื่นถ้าไม่ตายนะ แต่ถ้าใครใส่ไปแล้วโดน ชนชิบหายแบบโดนกระทืบแบบ หม้อร่องหรือว่ายังไงอะโดนกระทืบแบบพิการอะหยอดข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ย ทางเราก็ช่วยอีกหนึ่งหมื่นนะครับ นี่รับประกันแน่นอนรับประกันครับ ทางเราช่วยแน่นอนครับ ช่วยสมทบครับ ทางเราช่วยสมทบนะ ถ้าผู้หญิงใส่และโดนลงแขกทำยังไงก็ จะแบ่งค่าช่วยทำหี
ผมได้ไปลิ้นแล้วครับความฝันของผมคือเล่นกับพี่ตาครับโอ้โหน้าสวัสดีครับพี่สวนสวัสดีครับพี่เลิฟ
ช่วยทำหีไปอีกหนึ่งหมื่นครับไปเย็บหี นะครับ งั้นไม่ใส่แล้วค่ะโอ้โหหลอกหยอกเล่นครับ หยอกเล่น ผมพูดเล่นนะ ผมพูดเล่นครับ ก็ดูมันดูมาว่ะผมก็ตอบตามความจริงอ่ะ ขอโทษครับ
ซื้อไปแล้ว พี อาร์ รัก พี อาร์ หลงไหมครับเสื้อรุ่นนี้
โอ้โห ไม่เอาแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ โอ้หยอกหยอกครับหยอก ไม่ซื้อแล้วนะ โอ้โห เพื่ออะไรอ่ะพี่ตอน ไอ้โบ้ถึงบ้านยังเนี่ย ดีครับพี่สวนน้ามา ผมได้ไปลิ้นแล้วครับความฝันของผมคือเล่นกับพี่ตาครับโอ้โหน้าสวัสดีครับพี่สวนสวัสดีครับพี่เลิฟ สวัสดีครับน้าสวัสดีครับ ผมไม่ได้เข้าไปวัดหลายหลายวันแล้วครับพี่คือผมอยากจะเข้าไปแต่ว่ามันโดนระงับไง โดนระงับแล้วผมก็ซื้อคอมใหม่ผมก็ใช้ Discord อะไรใหม่ผมก็เกรงใจว่าแบบเออแบบต้องมาแบบให้เขาย้ายไป list ย้ายทำอะไรใหม่ยังไงพี่ สวัสดีครับน้าสวัสดีครับน้าสวัสดีครับ คุณโตซีโอ มีมีหญิงป่ะมีครับ
พูดไปเรื่อยครับพี่ชุยจากตาลบางพระ
มีครับน้ามีนะครับมีครับพี่สวนดีครับ เนี่ยเต็มอะผู้หญิงในช่องแชทน่ะ น้ายังคบกับคนนั้นอยู่ไหมที่เป็นช่างอะ ไม่ไม่เรียกน้าดีกว่าเรียกพี่สวนเพราะว่าเขาเดินมาข้างนอก เขาเขาพิมพ์ข้างนอกเนาะ มีใครอยากมา <laughs> อ๋อเรื่องนานแล้วมีใคร โอ้โอ้เสียดายนะพี่สวยด้วยน่ารักด้วยน่าจะเข้ากับพี่ทำไมเลิกกันน่ะ เอาไม่เป็นไรถึงเลิกกันไปแล้วก็ขอให้พี่สวนมีแฟนสวยๆน่ารักน่ารักนะครับพี่ น้าแก่เหรอคะทำไมอ๋อในในโลครับคือเขาไม่ได้แก่ คือเขาเล่นโลแบบรุ่นใหญ่อะเป็นสภาเป็นหัวหน้าสภาที่วัดครับรุ่นใหญ่เลย นะครับใครเขาก็เรียกว่าน้าไงครับคุณผู้หญิง
มาลีสักลายข้าวโพดที่ฟันหรอครับเหลืองติดทนดีจังครับ
ใช่ครับผมกินข้าวโพดแล้วทีเนี้ยข้าวโพดอ่ะมันก็เหมือนเม็ดฟันถูกไหมผมกินไปปุ๊บผมก็เลยฝันตื่นมาก็เลยเป็นฟันเหลืองเลย อ๋อพี่ชักว่าวอยู่ช่วงนี้โอ้โห พี่ชักว่าวอยู่ช่วงนี้โอ้พี่ก็หาใหม่ได้ เชื่อผม ระระดับหนาแล้วเนาะยังไงก็หาใหม่ได้อยู่แล้ว เมืองลีครับเมืองลี เออ ประเทศน้าจะเปิดใหม่แล้วนี่ถ้าใครแบบอยากมีเมืองไปไปลงเล่นก็ไปเมืองน้าอีกเมืองหนึ่งกันด้วยด้วยก็ได้นะ อันนี้ก็รับประกันเหมือนกัน ไม่มีเลื้อนถูกไหมนะ เมืองน้าน้าศิลา เห็นเห็น โพสต์อยู่เหมือนกันครับ นั่นแหละถ้าใครอยากเอาแก๊งไปลงก็เมืองน้าก็มีเหมือนกันครับเห็นน้าน่าจะเปิดอีกเมืองหนึ่งชื่อชื่อประเทศอะไรนะครับน้า ดูดิบอกว่าไม่มีเรือนนัดตอกอย่างเดียว โอ้โห
อันนั้นเส้นผมหรือหมอยครับทำไมดกจัง
ถามพ่อมึงดูอ่ะ เส้นหมอยมันอยู่ข้างล่างอันนี้มันเส้นผมไอ้เหี้ย
อยากให้พี่มาลีสักรูปหีที่หน้าครับแต่ลืมไปพี่มาลีหน้าหีอยู่แล้ว
อ่านโอ้โหพี่ พี่สวน มันอ่านว่าอะไรเนี่ย C I R C R C L E มันอ่านว่าอะไรอะคนดูพิมพ์ภาษาไทยมาได้ไหมอะ
ยอดมนุษย์คาร์บอนแมน
เออเอาง่ายๆถ้ามึงไปกับพี่สวนอะรับรองระบบดี จริงๆสภาเป็นกลางด้วย แต่ไม่ใช่ไปอีกประเทศหนึ่งนะ ที่ไปหาอะไรกระทืบสภาแล้วก็คนเหลืออยู่สองสามร้อย <laughs> หยอกหยอก ไปหาอะไรกระทืบสภาคนเหลืออยู่สองสามร้อยอะ ไม่เอานะ ไม่ไม่ไปนะไม่ไปนะไม่เอานะ มึงไม่เชื่อมึงก็ลองเข้าไปดูได้เลยตอนเนี้ย ลองพิมพ์เข้าไปใน FiveM ดูดิ รีไซเคิลคืออะไรครับอ๋อรีไซเคิล อ๋อประเทศรีรีไซเคิลเหรอ ไซเคิล เซโตเซอร์เคิลมันอ่านว่าอะไรเดี๋ยวพี่ นั่นประเทศตามึงนะโอ้โห มันไม่ใช่ตาผม มันจะไปตาผมได้ยังไงอ่ะ
แล้วตรงปากขนอะไรครับตะลายแลบ
พันเดียวออกประเทศเลย พันเดียวไม่ทำไม่รู้จักกันเลยอ่ะก็กูไม่รู้จะเติมอะไรก็วันนั้นพี่เปามันให้เขามันเขาให้กาชากูมากูต้องเอาไปทำนู่นทำนี่ไง
มีแสกของไหมครับหลังไม้ได้ครับ
มีของแล้วอ่ะน้องไหนน้องจะให้อีกมันต้องมีอะไรเติมแล้วล่ะ นอกจากจะเติมเก็บสะสมอะไรเงี้ยสักสองสามหมื่นแต่ว่าช่วงนั้นก็ แบนกูเองไง
วันนี้กินน้ำแดงหรือยังกุมารอ้วน
ก็ไม่ต้องเอาเงินเป็นกูสักบาทหรอก มีเสกของไหมครับไม่มีครับ วันนั้นกินน้ำแดงกุมารก้วนก็ผมจะบอกเลยตั้งแต่ผมเล่นมา ผมลงทุนไปกี่เกมวะ
ไม่ยอมหัวทองแล้วหรอครับ
อืม ที่ผมเจ็บมากสุดอะที่ผมเล่นแล้วแบบว่าผมลงทุนไปมากสุดก็คือ จี ที เอ แล้วก็เป็นประเทศวัดอันนี้อันนี้ผมกล้าพูดออกจากปากเลยนะ ที่ผมลงทุนแบบหลักแสนสองสามแสนอะ ก็เป็นที่วัด ใช่ อันนี้คือแบบ มันไม่รู้ว่ามันมันทำติดอะมันมันเปลี่ยนจากผมเป็นอีกคนคนละคนเลยอะ จากเต็มบบอะ สี่คิงอะ ตอดลูกเฉินเฉินลูกแม็ก โอ้ให้พี่เฉินเป็นโอ้ ให้พี่เฉินเป็นนี่ก็ดีกว่าครับพี่นะให้พี่เฉินพี่เฉินก็น่าจะเป็นพ่อลูกอะลุงแม็กอยู่แล้ว ลูกรักพี่รักกันเลยอะ น่าจะใช่อะครับนะ มาหาตาหน่อยมา มาเร็วมาตีแก๊งนี้ให้หน่อย ตีปุ๊บของหายไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเฉิน เดี๋ยวตาเอาของให้ใหม่ แต่ลูกต้องเติมนะ
ไอตะหลานตาแม็ก
ตอนละตอนตอนหลานตาแม็กพ่อมึงอะกูไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูไม่มีกูไม่กูไม่มีตา กูมีแต่สองลูกตากูนี่กูไม่มีมาตาอะไรล่ะ ไม่เอ้ากูว่าพี่สวนน่ะน่าจะน่าจะรักลุงผมเอ้ยไม่ใช่ลุงผมน่าจะรักลุงลุงโมก
ฟันมึงกูนึกว่าเม็ดข้าวโพดส่วนหัวมึงกูนึกว่าฟอยขัดหม้อ
ได้ข่าวแบบเพื่อนซีพี่สะเพื่อนซีกันเลยเนี่ยพี่ชายซีน้องซีกันเลยเนี่ย กอดกันรักกันปันงูเขียวเนาะ
เปลี่ยนจากตอดเป็นแหม่มเลยใช่ปะ
ฟันมึงกูนึกว่าไม่เข้าโพดส่วนของมึงโอ้โหเปลี่ยนจากตอเป็นแหม่มเลยใช่ปะไม่ใช่ครับ
กุมารอ้วน
ครับว่าไงครับฟิว เอ่อ ผมไม่เกี่ยวนะผมบอกก่อนนะไปคุยกับน้าเอาเองเลยนะน้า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 น่าจะเป็นคนรักลุงมกมากที่สุดแล้ว อ๋อแยกย้ายกันเดินทางหืมก่อนจะแยกย้ายเอากันสเละไปเลยเนาะ เนาะคนดูเนาะก่อนจะแยกย้ายนะเอากันสเละเลยนี่ ประเทศวอสเซกไหมคะอ๋อ ก็ดูเอาแล้วกันครับเขามีอะไรเขาเปิดเผยอยู่แล้วว่าของมีเท่าไหร่อะไรยังไงอ่ะคือมันเห็นชัดอยู่แล้วอ่ะความแฟร์อ่ะ ถูกไหมล่ะ เงินเอาง่าย เงินประอ่ะเงินในตัวผมไม่มีผมก็แค่ อ่ะดูเอาแป๊บนึงนะเงินไม่มีรถประมูลแป๊บนึง ผ่านไปสองนาทีสามนาทีโอเคมาละ มีเป็นร้อยอ่ะตอนเนี้ย และสตาร์ทาวน์นี่กระชาลูกละเท่าไหร่ อืม ถ้าร้อนเงินก็ลูกละห้าครับแต่ถ้าหลอกคนดูหน่อยก็ลูกละสิบ มีสองมีสองอัน มีสองอย่าง อะไรเหลี่ยมอะไรครับผมผมพูดของผมในพื้นที่ของผมเป็นไรดิ้นเหรอ สักดิ้นสักชักตายดิ ตายเลยตายเลยตายเลย ลูกละห้าบาทเอาไม่เอา เอาไปคนเดียวอ่ะ มีสองราคาเหรอใช่ครับถ้าวันไหนเดือดร้อนเงินต้องการเงินมาเก็บหน่อยเพราะว่าต้องเอาไปใช้หนี้เขาไงต้องเอาเงินไปใช้หนี้ก็ต้องลูกละห้า
ลิ้นยังไม่ทันเตะหีเธอก็ชละ
แต่ถ้าแบบว่าโลภมากหน่อยทำบ้านหน่อยอยากจะเก็บเงินซื้อรถหน่อยก็ลูกละสิบ ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยคือเมืองสตาร์ทาวน์นะ แล้วมีทางไหนได้ฟรีบ้างหรือเปล่าอ๋อเดี๋ยวรอจัดกิจกรรมครับกิจกรรมแค่ให้นายกอุ้มไปที่นู่นที่นี่ก็รับฟรีไปเลยสิบลูก ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น อาสามสี่ไปทำบ่อยไงตอนใช้ <laughs> อุ้ม โอ ซี หรือ ไอ ซี ครับอ๋อ ไอ ซี ครับ อันนี้เมืองไหนครับอ๋อเมืองสตาร์ทาวน์เมืองสตาร์ทาวน์ครับ สตาร์ทาวน์ครับ
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์กูคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดมึงอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้ร้อย